เพราะว่าสารวัตรอะ
ร้อยเวรชื่ออะไรนะ
สุริยาค่ะสารวัตรสุริยา
คนที่มาตะกี้นี่ใช่ไหม
ประกันเรา
ใช่ใช่คนที่มาเมื่อกี้แหละ
เป็นตัวแทนเราอยู่แล้วเขาทำหน้าที่แทนเราอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
สุริยานามสกุล
คุณบุญญา
เขาทำหน้าที่เราจะเรียกร้องสินมงสินใหม่เราก็มีประกันมีไอ้ของพวกนั้นให้กันอยู่แล้ว ถ้าเกิดเขาต้องการเยอะเกินกว่าที่เรารองรับได้แล้วก็ ต้องให้เรา
พวกนี้ไม่รุ่งดอก ให้ประกันเคลียร์เลย
ฮัลโหลพี่พยอม ตอนเนี้ยหนูมีปัญหาเพื่อนที่ทำงานหนูอะเกิดอุบัติเหตุอยู่ทางกลับรถ ตอนเนี้ยหนูมีปัญหาเพื่อนที่ทำงานหนูอ่ะเขาเกิดอุบัติเหตุอยู่ทางกลับรถ CPTC เนี่ยพี่
เจ็บแบบนี้ไม่ไหว
แล้วทีเนี้ยมันเคลียร์กันไม่ได้ทางประกันเขาบอกให้เราไปลงบันทึกประจำวันที่สพอแต่หนูติดใจอยู่ตรงที่ว่ารถคู่กรณีรถของเราอ่ะพี่มันพัง มันไม่สามารถขับออกจากพื้นที่ไปได้หนูเลยจะให้พี่ประสานไปทางสพอนิคมให้หนูหน่อยว่าตอนเนี้ยร้อยเวรอ่ะหนูจะคุยกับตำรวจอ่ะพี่เอาเบอร์ตำรวจให้หนูก็ได้แค่หนูอยากจะขออนุญาตเขาว่าหนูจะสามารถเคลื่อนรถมอเตอร์ไซคันที่เกิดเหตุเนี่ยออกจากเหตุได้ไหมแค่นั้นแหละ เพราะว่าตำรวจ เขามาแล้วพี่แต่ตำรวจเขาอยากให้เราอ่ะเจรจากันคือบอกว่าคนน่ะไม่ได้เจ็บแต่รถพัง คือทางตำรวจเขาก็อยากให้คู่กรณีทั้งสองคนน่ะเจรจาไกล่เกลี่ยกันให้ได้แล้วทางเราอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยคือต้องการแค่คำรับผิดชอบจากเขาเราไม่ได้ต้องการให้เรื่องไปถึงโรงพักเพราะว่าเรื่องไปถึงโรงพักมันก็ต้องวุ่นวายน้องเขาก็ต้องทำมาหากินส่วนที่คนที่โดนชนเนี่ยเขาก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันหนูก็เลยว่าถ้ามันยุติด้วยการไกล่เกลี่ยกันได้อ่ะมันทำไมไม่ยุติตรงนั้นไปแล้วทีเนี้ยพอทางประกันเข้ามาปุ๊บเขาก็เลยบอกว่ามันไกล่เกลี่ยกันไม่ได้หรอกแบบเนี้ยมันชี้ผิดชี้ถูกไม่ได้เขาก็เลยจะให้เราไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภอและทีเนี้ยหนูก็เลยติดใจตรงที่ว่าพี่ประกันเขาอ่ะบอกให้พวกหนูเอารถมอเตอร์ไซค์ออกจากตรงที่เกิดเหตุได้เลยหนูก็เลยติดใจตรงที่ว่าตามจริงอ่ะตำรวจเขายังไม่ได้มาบอกเราเคลื่อนย้ายรถออกไปอย่างเงี้ยเราย้ายรถออกไปได้เลยเหรอหนูอยากจะคุยกับตำรวจว่าอย่างนี้ มันได้เหรอพี่ คนต้องไปโรงพักแต่รถมันเขาประกันเขาบอกให้เอารถออกไปเลย ร้อยเวรเขามาแล้วพี่ร้อยเวรเขามาแล้วแต่ว่าร้อยเวรเขายังไม่ได้รับแจ้งความอะไรใดๆทั้งสิ้น
คือเราไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไง
เพราะว่าเขาบอกว่า อยากให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยไกล่เกลี่ยกัน ไกล่เกลี่ยกันเพราะว่า
ใช่
ทางที่เขาอ่ะที่โดนรถหกล้อชนเนี่ยเขาไม่ได้เจ็บแล้วเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพียงแต่ว่าเขาอยากเห็นความรับผิดชอบของน้องคนที่ขับรถหกล้อเนี่ยว่าจะเยียวยาเขายังไงตอนนี้รถเขาพังทั้งคันเลยแล้วเขาก็เสียเวลาทำงานเขาด้วยซึ่งทางกลับรถเนี่ยเขาจะเข้าบริษัทเขาอยู่แล้วเนี่ยพี่เหลือแค่2
คือผมไม่หลอกเลยลง
กิโลเขาจะถึงที่ทำงานเนี่ย แต่เขาก็ต้องเป็นแบบเนี้ยแต่เขาไม่ได้ คนที่เขาโดนชนเขาไม่ได้บอกว่าต้องไปแจ้งความอย่างนี้อย่างนี้เขาไม่ได้ว่าอย่างนี้นะพี่
เอาเนี่ยตัวเองดู
เขาไม่ได้บอกตั้งแต่แรกเลยว่าเขาอยากให้เรื่องไปถึงโรงพักแต่พอทางประกันมาปุ๊บประกันเขาไม่ยอมประกันเขาจะไปโรงพักอย่างเดียว
เนี่ยมันโค้งอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะเหยียบ กันได้เหรอ
หนูก็เลยว่า
แม้กระทั่งรถอันเนี้ยเขายังโค้งขนาดเนี้ย
จริงๆแล้วอ่ะมันต้องไปโรงพักนั่นแหละ
ทำไมมันถึงเบี่ยงฝั่งขวา
หนูว่าคุยกันอย่างนี้มันไม่จบหรอกแต่ว่าหนูอ่ะคำว่าจะไปโรงพักอ่ะรถพี่เขามันพังทั้งคัน เรา มีวิสาสะยกรถคู่กรณีออกจากที่เกิดเหตุได้ไหม
ฟังติดต่อได้ละสารวัตรแกบอกว่าเข้าไปลงบันทึกประจำวันได้เลยเดี๋ยวแกชี้ให้แล้วก็ส่วนเรื่องของรถอ่ะ ถ้า ยังขับไม่ได้ให้จอดไว้ตรงนี้ก่อนแต่ต้องมีคนเฝ้าหนึ่งคนเพราะว่า
ไม่พี่
เดี๋ยวฟังเลยฟังก่อนต้องจอดรถทิ้งไว้นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพอตำรวจชี้ผลคดีเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่จะได้โทรติดต่อประกันในเครือของอู่ประกันในเครือค่ะให้เขามายกรถของป้าเอาไปซ่อม
อย่าขึ้นเสียง
แต่ประเด็นคือมันต้องมีคนเฝ้ากลัวรถป้าเขาหาย ถ้ารถมันขับเคลื่อนไม่ได้นะ
พี่พยายามฟังพี่นะฟังที่ประกันนะ
ก็คือร้อยเวรนะเขาบอกแล้วว่าตรงนี้มันเป็นจุดกลับรถจริงก็ถือว่าให้พี่ชี้เพื่อที่จะออกใบเคลมให้คู่กรณีเขาชี้ได้เขาแล้วเดี๋ยวเราไปติดต่อที่โรงพักลงบันทึกประจำวันแล้วก็บอกว่าคุยกับสารวัตรแล้วสารวัตรให้ชี้เลยนะพอเสร็จแล้วอ่ะเราอ่ะจะได้แจ้งบริษัทประกันภัยต่อให้เขาดำเนินการให้
พี่ยังไงเดี๋ยวโทรไปพี่
แต่จริงอ่ะร้อยเวรอ่ะท่านจะยกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนี่มอไซค์อ่ะแต่ไม่ให้ยก
ไม่ค่ะไม่แกไม่ได้มายกแกพูดแค่ว่า
พี่คุยกับร้อยเวรเมื่อเช้าเลยใช่ไหม
ใช่
ที่ว่าเขาจะยกรถตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนี่ย
ใช่แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวรอตกลงกันก่อน
แต่เขาพูดกับหนูว่าให้หนูเอารถสไลด์มาเอาไป
เขาก็เลยยังไม่ยก สไลด์อย่างพี่สไลด์อ่ะพันหนึ่ง
แล้วเขาก็บอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายก็เลยว่าอ้าวแล้วคำว่าค่าใช้จ่ายในเมื่อมันเสียเวลาทั้งหมดอะพี่แล้วทำไมพวกหนู
1,500 ไปเดี๋ยวเราพาเขาอ่ะไปโรงพักก่อนแต่ว่าขอคนนึงเฝ้ารถไว้ให้เขาหน่อยแต่ว่าต้องขยับรถขึ้นไปตรงจุดที่มัน ปลอดภัยนิดนึง
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่คุยกับ
มันยังพอแบบเข็นได้อยู่ใช่ไหมรถอ่ะ เข็นได้ไหม
ยก มันต้องยกเลย เห็นไม่ได้เพราะว่าล้อมันไปเลย
ล้อติดเหรอ
ล้อมัน
เขาเหยียบเลยอะพี่
ตัดไปเลยมันเหยียบเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีคนเฝ้าไว้อ่ะคนนึงอ่ะรถอ่ะ มีใครสะดวกเฝ้าสักคนไหม
หามาได้เลยค่ะพี่
ไม่ใช่เราสิประกันอ่ะหมายถึงว่าประกันอ่ะมีคนเดียวให้ประกันเฝ้าอยู่ตรงนี้แล้วใครจะไปโรงพัก
ไม่ใช่ค่ะ พี่พูดดีๆพี่พูดพี่พี่อย่าเพิ่งพี่ระงับสติอารมณ์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนเนี้ยคือเราฟังจากคุณข้างเดียวไง
ไม่ใช่พี่ฟังหนูว่าคุยกับร้อยเวรแล้วร้อยเวรอ่ะเขาชี้ผลคดีแล้ว
ไม่ ก็ ไม่เรายังไม่ได้เห็นดีเห็นงามที่ว่าจะยกรถออกเลยเดี๋ยวขอคุยกับตำรวจของเราก่อน
อ่ะพี่คุยกับตำรวจ
นี่
อ่ะพี่โทรหาเลยเดี๋ยวหนูจะได้คุยกับเขาให้
ใช่ นี่กำลังโทรหา
อ่ะพี่เปิดลำโพงเลยเดี๋ยวหนูถามให้อ่ะ เพราะว่าคุยกับสารวัตรแกแล้วสารวัตรแกบอกว่าเอารถออกจากที่เกิดเหตุได้เลย
จริงๆแล้วอ่ะตัวเองโทรหาสารวัตรตัวเองเปิดลำโพงคุยกันเลยดีกว่าไหมพี่จะได้แบบสบายใจแล้วพี่จะได้ยกรถออก โทรเลยค่ะเปิดลำโพงเพราะว่าตำรวจที่พี่โทรหาเขาไม่ได้ใช่เจ้าของเรื่องเนาะ
อ้าวพี่ก็จะคุยกับเขาหนูก็ต้องคุยกับคนที่พี่คุย
ตำรวจคนนี้เขาไม่ใช่เจ้าของเรื่องพี่จะโทรไปศึกษากับเขาว่าสามารถยกออกได้ไหมแต่ตัวเองเป็นคนพูดกับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนคุยกับร้อยเวรเจ้าของเรื่องเขาอนุญาตให้ยกรถออก พี่ก็เลยจะอยากได้ยินคำยืนยัน
โอเคพี่เงียบ
ตัวเองมาพูดคนเดียวคนเดียวอย่างเงี้ยจะให้เราทำตามหมดเลยเหรอ
แล้วแกออกเวรไปแล้วแกก็ไม่ค่อยรับ
เขารับสายตัวเองยังไงเขาต้องรับสายอีกแหละเพราะว่าตัวเองพูดเป็นเนื้อออกมาแล้วว่าตัวเองได้คุยกับเขาแล้วไง
นานๆจะรับ แกขับรถไปรอพี่ที่โรงพักก่อนไป แล้วพี่ตามไป
โรงพักมันอยู่ตรงไหนล่ะ
ถ้าจะให้ลอง
โรงพักสพนิคมพัฒนานะ
ไม่งั้นก็ต้องหา
สภ.
นิคมพัฒนาเนี่ยตรงนี้ค่ะ
นิคม พัฒนา
งั้นพี่ก็ต้องจัดแจงหา
เสียความกูนะเขาไม่ยอม
เพราะว่าให้ตรวจสอบได้